ขั้นตอนสีพื้นเกาะเหล็ก เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการยึดเกาะระหว่างเหล็กกับชั้นสีอื่นๆ เมื่อมีการลอกฟิล์มสีจนถึงเนื้อเหล็ก จำเป็นต้องพ่นสีพื้นเกาะเหล็กเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการยึดเกาะของเนื้อเหล็กกับชั้นสีต่อไปคือสีโป๊ ผลิตภัณฑ์ที่มีให้เลือกใช้ได้แก่ NAC 2004 Urethane Primer Grey เป็นสีพื้นยูรีเทน 2 องค์ประกอบหรือสี 2K NAC 2002 Urethane Primer Grey เป็นสีพื้นยูรีเทน 2 องค์ประกอบ สี 2K NAC Number 11 Acrylic Primer Grey เป็นสีพื้นอะคริลิก 1 องค์ประกอบ หรือสี 1K โดยสีพื้นที่เป็น 2 องค์ประกอบหรือสี 2K จะมีความสามารถในการยึดเกาะได้ดีกว่าสี 1 องค์ประกอบ หรือสี 1K การทำความสะอาดพื้นผิว ให้ช่างทำความสะอาดชิ้นงานด้วยการเป่าลม และใช้น้ำยาขจัดคราบไขมัน Nexiclon Off Number 101 เช็ดลงบนผิวงาน แล้วเช็ดตามด้วยผ้าแห้งอีกครั้ง การติดกระดาษทรายก่อนการพ่นสีพื้นก่อเหล็ก ติดกระดาษรอบๆพื้นที่ที่มีการพ่นสี เพื่อป้องกันละอองสีพื้นปลิวไปเกาะติดพื้นที่ที่ไม่มีความเสียหาย และเพื่อป้องกันการเกิดสภาวะชั้นสีหนาตามแนวขอบสีพื้น ควรทำการติดกระดาษ โดยใช้เทคนิคการติดแบบกลับหน้ากระดาษ การผสมสีพื้นเกาะเหล็ก สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ใช้คือ NAC 2004 Urethane Primer Grey มีอัตราส่วนผสมดังนี้ NAC 2004 Urethane Primer Grey 4 ส่วน ผสมกับ NAC 240 Hardener 1 ส่วน คนให้เข้ากัน จากนั้นเจือจางด้วย NAC 500 Standard Thinner ให้พ่นสีพื้นเกาะเหล็กประมาณ 2-3 เที่ยว โดยแต่ละเที่ยวให้ทิ้งช่วงพักให้เพียงพอ และทำการขยายพื้นที่การพ่นในแต่ละเที่ยว ให้กว้างขึ้นกว่าเดิม และไม่เลยไปถึงบริเวณที่ติดกระดาษ การอบสีพื้นเกาะเหล็ก NAC 2004 Urethane Primer Grey มีระยะเวลาในการแห้งตัวประมาณ 1 ชั่วโมง ภายใต้อุณหภูมิปกติ แต่เราสามารถใช้อินฟราเรดให้ความร้อนเพื่อเร่งเวลาในการแห้งตัวได้ อุณหภูมิที่เหมาะสมในการอบอยู่ที่ 60 องศาเซลเซียส ระยะเวลาในการอบ 20-30 นาที การแห้งตัวของสีพื้นเกาะเหล็กในแต่ละประเภท ทั้งสี 1K และ 2K มีระยะเวลาการแห้งตัวที่ต่างกัน ขอให้ดูรายละเอียดจากคำแนะนำในแต่ละผลิตภัณฑ์ การขัดสีพื้นเกาะเหล็ก หลังจากสีพื้นเกาะเหล็กแห้งตัวสมบูรณ์แล้ว ให้ทาผงไกโค้ดบริเวณที่จะทำการขัด และขัดผิวสีพื้นด้วยกระดาษทรายเบอร์ 120 จนกระทั่งผงไกโค้ดหมดไปจากผิวสีพื้น